สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้ อี พี ที่ แปดสิบหก แล้วนะคะ พี่ๆฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ เนื่องจากหายไปนานเลยนะคะพี่ๆอ่าไปต่างจังหวัดมาด้วยนะคะ นี่นะคะอ่าช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆ ศูนย์หกสามหนึ่งสามศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สอง นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์เก้าเก้าสามหกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์หก นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าส่งนะคะ พี่ๆอ่าวันนี้ก็ได้พระบ้านๆเลยนะคะ พี่ๆเนื่องจากไปต่างจังหวัดมาด้วยนะคะอ่าไปงานบุญมานะคะ เนื่องจากไปต่างจังหวัดมาด้วยนะอ่านี่ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะคะ พี่ๆให้พี่ๆชมนะนี่เก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ๆพระบ้านๆนะคะอ่าวันนี้ก็ได้มานะคะ รวบรวมมาให้พี่ๆนะคะอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไปชมรายการที่หนึ่งรายการแรกเลยนะคะ ไปชมรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆรายการที่หนึ่งมีสององค์นะคะ พี่ๆอ่าเป็นหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะ นี่นะคะ มีสององค์นะอ่าไปดูรายการที่หนึ่งเออองค์ที่หนึ่งก่อนนะคะ พี่ๆนี่นะคะ ไม่ชัดยังไงนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆนี่นะนี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ หนูเปิดไว้องค์ละห้าร้อยนะคะ พี่ๆนี่นะ องค์ละห้าร้อยนะคะไปดูองค์ที่สองนะคะ นี่นะนี่นะคะ องค์ที่สองนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆพระบ้านๆนะพี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่ชัดยังไงนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ หนูอาจจะส่องไม่ชัดนะคะพี่เพราะแสงไฟเข้าสะท้อนนะพี่ๆนี่นะคะ อันนี้องค์ที่สองนะ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ละห้าร้อยนะคะพี่ๆทักมาได้เลยนะคะ สนใจยังไงต่อรองราคาได้นะ นี่นะคะ การต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆให้ดูผิวให้ดูเนื้อนะ มันๆเลยนะคะพี่ๆ นี่ ผิวมันๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อความตัดสินใจนะคะพี่ๆ อ่าเพื่อความแน่ใจนะ นี่นะคะพระองค์ในในวิดีโอเป็นยังไงนะคะองค์จริงเป็นอย่างนั้นเลยนะคะพี่ๆตรงปกแน่นอนนะนี่นะคะ นี่นะ เนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆให้ดูผิวนะคะเก่าๆเลยนะ อ่ะองค์นี้นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะทักมาได้เลยนะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆนี่นะต่อรองราคาได้เลยนะ การต่อไปนะคะรายการที่สามนะคะเป็นพระกุสนิมแดงไม่รู้ที่นะคะพี่ๆให้ดูนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะเก่าๆเลยนะคะ ชอบอย่างไรทักมาได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะองค์นี้นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆการต่อไปนะคะอ่าเป็นพระปากน้ำนะคะพี่ๆนี่นะ เก่าๆผิวมันๆเลยนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะ นี่นะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะให้ดูผิวนะคะพี่ๆนี่ชัดๆเลยนะ ไม่ชัดมาไม่ชัดก็ทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะหรือพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะโทรมาปิดได้เลยนะคะถ้าเกิดกลัวไม่ทันนะ อ่ารายการนี้หนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะนี่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆผิวสวยๆมันๆเลยนะ อ่านี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระปิดตาไม่รู้ที่นะคะพี่ๆท่านไหนรู้หรือพี่ๆท่านไหนชอบนะคะรับไปบูชาได้เลยนะ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะ หนูได้บ้านมาเลยนะคะพี่ๆพระชุดนี้นะ นี่ อ่านี่นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆไปรายการต่อไปนะคะรายการที่หกนะคะ อ่าเป็นสมเด็จนะคะพี่ๆวัดระฆังนะ มันๆเลยนะคะพี่ๆผิวมันๆเลยนะ นี่ให้ดูชัดๆนะคะ ผิวมันๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนชอบสมเด็จนะคะนี่ห้ามพลาดเลยนะคะหนูคัดมาทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆ อี พี นี้นะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆ อาจจะไม่ค่อยชัดนะถ้าเกิดพี่ๆไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะดูไม่ค่อยชัดนะ อ่าทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นะคะแสงไฟมันอาจจะสะท้อนนะคะพี่ๆ อ่านี่นะคะ นี่มันๆเลยนะคะพี่ๆอ่ารายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะ รายการต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดนะคะ นี่นะรายการที่เจ็ดนะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะให้ดูผิวนะเก่าๆมันๆเลยนะคะพี่ๆให้ดูผิวมันๆเลยนะ นี่ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะถ้าเกิดกลัวปิดไม่ทันนะคะพี่ๆ นี่ให้ดูผิวชัดๆเลยนะคะ ถ้าอยากได้ชัดกว่านี้อีกก็ทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ นี่ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ อ่านี่นะคะรายการนี้นะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆนี่ รายการต่อไปนะคะรายการที่แปดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะ นี่นะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ อ่ารายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่เก้านะคะเป็นเหรียญหลวงอ่าเหรียญปู่หลวงปู่เพิ่มนะคะ นี่นะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะ อ่านี่นะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะนี่นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะชอบองค์ไหนนะคะต่อรองราคาได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะ รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบนะคะเป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆนี่นะเก่าๆเลยนะคะ นี่ให้ดูผิวนะ อ่านี่นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะ รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบเอ็ดเป็นกิ่งหลวงพ่อจาดนะคะนี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยทุกองค์นะคะพี่ๆทักมาได้เลยนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะ บอกรายการที่เท่าไหร่เดี๋ยวหนูส่งดูให้พี่ อ่ะเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูส่งรูปภาพให้พี่ดูนะคะลิ้นพันกันแล้วนะคะพี่ๆนี่นะคะอ่ารายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะชอบยังไงต่อรองราคาได้นะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบ สองนะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อเต้านะคะถ้าเกิดหนูพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะอ่ารายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะทักมาได้เลยนะ นี่นะคะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่สิบสามนะคะสิบสามอ่าหนูจะบอกนะคะพี่ๆรายการที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอาจจะขอราคาแรงหน่อยนะคะพี่ๆอ่าเพราะว่าได้มาแพงนะคะพี่ๆแต่ยังไงต่อรองราคาได้เลยนะคะถ้าเกิดชอบองค์ไหนนะคะต่อรองราคาได้เลยนะ อ่านี่นะคะรายการที่สิบสามนะคะเป็นอ่า เป็นสิงงอแกะนะคะพี่ๆอ่างองออางานะคะพี่ๆเป็นสิงนะคะ อ่าเป็นสิงงอแกะนะคะ นี่นะอยู่ในตลับโบราณเลยนะคะพี่ๆถ้าเกิดหนูส่องให้พี่ดูไม่ชัดยังไงนะคะทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะถ้าเกิดไม่ดูไม่ชัดยังไงนะทักมาได้เลยนะคะพี่ๆนี่ เป็นเก่าๆโบราณเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะมีตลับปิดนะคะพี่ๆอ่า นี่นะคะอ่ารายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ๆชอบยังไงนะคะต่อรองราคาได้เลยนะเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ นี่นะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะถ้าเกิดไม่ชัดยังไงนะคะพี่ๆอ่า นี่นะคะ อันต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดินเป็นเป็นเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆเหรียญเดิมๆนะคะนี่นะคะ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ นี่นะคะพศสองสี่แปดสองนะ อ่ารายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆยังไงพี่ๆชอบยังไงนะคะทักมาได้เลยนะคะหรือขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะต่อรองราคาได้นะคะพี่ๆอ่านี่นะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบห้านะคะเมื่อตะกี้รายการที่สิบสี่นะคะอ่าสิบห้านะคะที่เป็นสมเด็จนะคะนี่ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะให้พี่พี่ๆดูนะผิวสวยๆเลยนะคะพี่ๆมันๆเลยนะ นี่ นี่นะคะผิวสวยๆมันๆเลยนะคะพี่ๆชอบพี่ๆท่านไหนชอบสมเด็จนะคะนี่ห้ามพลาดเลยนะหนูคัดมาแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคัดมาแต่เก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะให้มาให้พี่ๆนะคะ อ่าไม่ดีไม่เอามาไลฟ์นะคะพี่ๆนี่ให้ดูผิวชัดๆเลยนะ บอกเลยนะคะได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ อ่าในวิดีโอในกล้องเป็นยังไงนะคะพระองค์จริงเป็นอย่างนั้นเลยนะคะพี่ๆไม่มีอ่ะ จกตานะ ตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆ นี่นะเก่าๆมันๆเลยนะคะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนสายสมเด็จนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆให้ดูผิวนะ นี่นะคะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆนี่นะ อ่าหนูเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะแต่ถ้าเกิดชอบยังไงต่อรองราคาได้เลยนะคะพี่ๆต่อรองราคาได้เลยนะคะ นี่นะเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะต่อรองราคาได้นะนี่ ได้ไปไม่มีผิดหวังนะคะพี่ๆได้ไม่ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ นี่นะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะ พีนี้ก็จบแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะกดไลค์กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะที่สำคัญนะคะกดติดตามไว้นะคะพี่ๆเวลาหนูลงคลิปใหม่ๆนะคะจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของพี่ๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะพี่ๆอันนี้ ไอ ดี ไลน์นะคะอันนี้เบอร์โทรนะคะพี่ๆสนใจยังไงทักมาหรือโทรมาได้เลยนะคะ อ่ามีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะจะส่งให้ฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆอ่าจะส่งให้ฟรีเลยนะคะอ่าวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะคะเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะสวัสดี